ครับ สวัสดีครับ ก็ TUNG TV นะครับ ก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ตามสัญญาไว้ผมจะลงคลิป Q&A เกี่ยวกับผมนะครับ แต่เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้คนไทย เสียใจทั้งประเทศนะครับ ก็คือในหลวงของเรานั้นทรงเสด็จสวรรคตแล้ว ก็ผมอยากจะมาบอกว่า ผมจะเลื่อนคลิป Q&A ของผมออกไปเป็นอีก 3 อาทิตย์หน้านะครับ ก็คือเลื่อนไปเป็นเดือนหน้านะครับ ก็ผมขอโทษด้วยใน ณ ที่นี้นะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอไว้ ส่วนคลิปวิดีโออื่นๆที่ผมจะลงนั้นผมจะเลื่อนไปเป็นเดือนหน้าเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวผมจะอัปเดตในคลิปนี้นะครับ ก็ทุกครั้งที่ผมถ่ายคลิปนะครับ ผมจะใส่เสื้อดำหรือเสื้อสีเทาหรือสีอะไรที่หม่นๆนั้น เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่ท่านนะครับ ก็ผมมาแถลงการแค่นี้ผมเกี่ยวกับช่องนะครับ ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ